นะครับสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับ จริงตั้งแต่เรียนจบมานะครับ 20 ปีนะครับ ก็ได้ทุนวิจัยจากวชมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แล้วก็ จากสกวด้วยนะครับสกวสำนักงานการวิจัยนะครับ ตั้งแต่นักวิจัยรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็เมธีวิจัยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็คือเมธีวิจัยอาวุโสนะครับ ก็ทำงานวิจัยมาตั้งแต่ 20 กว่าปีนะครับทำงานมาเรื่อยเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการ งานวิจัยของผมเองจะทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ การใช้พลังงานหมุนเวียนเรารู้ว่า อีกไม่นานนะครับ น้ำมันหรือว่าก๊าซจะหมดนะครับ ก็เลยงานวิจัยของผมหลักๆ ก็คือไปทางด้านพลังงานไฟฟ้านะครับ ใช้พลังงานจากไฮโดรเจนนะครับโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งก็ แนะนำให้นะครับนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่นะครับทำงานวิจัยนะครับ เพื่อช่วยประเทศนะครับช่วยประเทศนะครับ ทำไปได้ความรู้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองเป็นอาจารย์สอนหลัก ๆ ก็คือเป็นอาจารย์สอนนะครับ ได้ความรู้ไปสอนลูกศิษย์นะครับ ก็ ปัจจุบันมีทุนเมธีวิจัยอาวุโสนะครับ ในทีมผมจะมีนักวิจัยทั้งรุ่นใหม่นะครับรุ่นกลางนะครับรุ่นอาวุโสประมาณ 20 คนนะครับ ช่วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้ช่วยกันทำวิจัยนะครับ เพื่อช่วยประเทศไทยครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากเลย เราจะได้ไม่ต้อง
เพื่อความรวดเร็ว
เร็ว
มา ขออนุญาตค่ะอาจารย์
เดี๋ยวน้องคนนี้ออกไม่ได้น้องต้องจับมือ
ได้ฮะ ผิดด้านเดี๋ยวนะ
ตรงนี้เข้าไปอีกคะ ตรงนี้เหรอคะ
นะครับ
ได้ไหมคะ
ตรงนี้อาจารย์และอาจารย์และอาจารย์จ้า
เดี๋ยวนะฮะ
ไซส์เล็กหน่อยนะคะ
ได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ต้องไปเป็นตัวอาจารย์เลย
ค่ะ
ขออาจารย์แนะนำตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ถึงผลงานวิจัยวันนี้
ค่ะ เอายังคะ ศาสตราจารย์ดรรัศมีชูทรงเดชนะคะจากภาควิชาโบราณคดีคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะเป็นนักโบราณคดีที่ทำงานจริงๆแล้วความเชี่ยวชาญเนี่ยก็คือโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์คือสมัยก่อนที่จะมีตัวหนังสือนะคะเพราะฉะนั้นงานวิจัยที่ตัวเองทำมาเนี่ยก็จะที่ค้นคว้าว่าในประเทศไทยเนี่ยในช่วงเวลาที่ในยุโรปเนี่ยเกิด ธารน้ำแข็งหรือว่ายุคน้ำแข็งเนี่ยและในประเทศไทยเนี่ยคนโบราณในประเทศไทยเนี่ยมีไหมวัฒนธรรมเป็นยังไงและสิ่งเหล่านี้ที่ได้ศึกษามาก็ประมาณสัก20เกือบ30ปีแล้วนะคะที่จะค้นหาความจริงในตรงนี้ซึ่งทำให้เรารู้ว่าค้นพบ มนุษย์โบราณที่อายุประมาณ 13,000 640 ปีมาแล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยยังไม่สามารถจะแบบรู้ได้ว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง จนกระทั่งเมื่อประมาณสัก 7-8 ปีเนี่ย เราก็ขึ้นรูปใบหน้านะคะของผู้หญิงคนนี้ชื่อผู้หญิงจากถ้ำลอด จึงทำให้งานชิ้นนี้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามจะค้นคว้าต่อว่าและคนเนี่ยที่อยู่ในสมัยต่อมาเนี่ยมีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า ที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ก็พบว่า ตรงนี้เป็นวัฒนธรรมโลงไม้ และเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเราก็ศึกษาและวิเคราะห์ด้วยวิธี DNA ก็พบว่าร่องรอยของคนเจ้าของวัฒนธรรมโลงไม้เนี่ยเป็นคนที่ ผสมผสานกับคนโบราณในรุ่น 13,000 ปีมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อพยพเคลื่อนย้ายมาจากจีนตอนใต้นะคะ ก็เลยทำให้ผลงานเนี่ยชุดนี้ที่น่าจะเป็นผลงานที่ได้รางวัล วิจัยนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็พยายามจะสืบค้นความต่อเนื่องและความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมอะค่ะในยุคหลังต่อมาตั้งแต่สมัยที่เป็นรัฐโบราณ สมัยที่มีการค้าไม้นะคะ แล้วก็สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็อธิบายให้กับพี่น้องชาติพันธุ์ในอำเภอปางมะผ้าเนี่ยหรือว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยว่าความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ย ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะ สรุปได้เนี่ยก็คืองานวิจัยเนี่ยสามารถจะบอกได้ว่าอดีตเนี่ยนะคะมันทำให้เราเข้าใจปัจจุบัน และความรู้จากความเข้าใจของอดีตเนี่ยทำให้เรามองอนาคตเราได้ด้วย ในการที่จะวางแผนนโยบายต่างๆของรัฐบาลเนี่ยที่จะวางแผนอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชายแดน การมองเมืองชายแดนว่าเป็นเมืองที่ไม่มีวัฒนธรรม หรือว่า พัฒนาช้าอะไรจริงๆแล้วชายแดนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ มีความเป็นโลกาภิวัตน์มานานแล้วตั้งแต่อดีตนะคะที่ตัวเองทำงานมาค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วสำหรับนักวิจัยรุ่นใหม่นะคะ คืออยากจะให้เริ่มต้นด้วยการมุ่งมั่นในการค้นคว้าสิ่งที่ตัวเองสนใจนะคะ ค้นจนกระทั่งทะลุพอหลังจากที่ตัวเองทะลุแล้วก็อยากจะให้ทำงานบูรณาการกับศาสตร์อื่นๆ ไม่ใช่ทำงานเฉพาะของตัวเอง ก็คือถ้าสมมติตัวเองเป็นคนสายวิทยาศาสตร์ ก็ทำงานกับคนในสายมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือศิลปกรรมศาสตร์ เพื่อจะต้องขยายพรมแดนความรู้และเอาความรู้อันนี้มาใช้ประโยชน์ให้กับสังคมนะคะในด้านต่างๆ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ อย่าเพิ่งใจร้อนล่ารางวัล หรือว่าทำงานที่ก้าวกระโดดที่ไม่ใช่งานที่จะสร้างฐานตัวเองให้แน่นนะคะ และอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยมีความแบบว่ามั่นคงทั้งความรู้ แล้วก็เราจะเป็นอาจารย์ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นนักวิจัยที่ดีด้วย เราจะคิดค้นอะไรที่ใหม่ๆนะคะ ที่แตกต่างจากคนอื่น มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าของที่ฝากไว้ให้กับนักวิจัยรุ่นใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะคะ อาจารย์พรชัยก่อนเลยค่ะขออนุญาตนะ
อ๋อได้ครับได้ครับ ครับผม
ดีมากค่ะ สองคำถามเช่นเดิมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเฉียงไป
ได้
เห็น
เดือนที่นี่
ขยับมานิดนึงโอเคได้ ขอโทษ
ครับผม
ตรงนี้นิดนึงครับ
อ๋อจะได้ไม่บังเดี๋ยวไม่บังโอเค
ป้ายใครอ่ะนี่มันลงอ่ะ ป้ายใครอ่ะป้ายใคร
อุ้ย ใส่
อ๋อเป็นแม่เหล็ก เอาไม่อยู่
มีการขัดแข้งขัดขากันแล้วสื่อ
ปัญหาหนูขอโทษค่ะพอดีว่าเหมือนกับ มันโดนดูดแล้วไม่ซิงค์กัน
มันซ้อนกันอยู่เดี๋ยวนะ
หรอ
แม่เหล็กแม่เหล็กเราไปดู
ครับผม ได้ไหม โอเค จะมีใครถามไหมครับหรือให้พูดเลยหรือยังไง
ได้ครับ
พูดยาวให้เลยครับอาจารย์
จะถามอะไรบ้าง
ขอให้อาจารย์แนะนำตัวนะครับและพูดถึง
อันที่หนึ่งแนะนำตัว
ผลงานวันนี้ที่ได้รางวัลนะครับ แล้วก็ให้พูดถึงนักวิจัยรุ่นใหม่ที่จะมาเป็นนักวิจัยในอนาคตครับ
โอเค อ๋อครับก็ผมชื่อศาสตราจารย์ดร พรชัยทรัพย์นิธินะครับทำงานอยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมโทรคมนาคมคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับรางวัลที่ได้นะครับก็เป็นเกี่ยวข้องกับงานวิจัยที่สะสมมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเราพยายามจะศึกษาดูว่าชั้นบรรยากาศไอโนสเฟียร์เนี่ยซึ่งอยู่เหนือประเทศไทยเนี่ยมันมีความผิดปกติอย่างไรบ้างและมีผลกระทบต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นเทคโนโลยี GPS ที่ใช้ในโดรนในอากาศยานใน รถ นำร่องอัตโนมัติอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับก็มีการสร้างซอฟต์แวร์ขึ้นมาหลายชนิดเพื่อใช้วิเคราะห์ข้อมูล และก็มีการใช้งานในหลายๆหน่วยงานในประเทศไทยทั้งหน่วยงานเอกชนและก็หน่วยงานภาครัฐ รวมถึงสหประชาชาติด้วย นอกจากนี้เนี่ยเราทำการสร้างศูนย์ข้อมูลซึ่งสะสมข้อมูลเหล่านี้มาอย่างน้อย 20 ปีก็มีการใช้งานทั้งในประเทศไทยรวมถึง นานาชาติสถานีที่สร้างขึ้นก็ตั้งอยู่หลายจุดในประเทศไทยมีเครื่องเซ็นเซอร์นะครับที่คุณภาพสูงมากๆส่วนข้อคิดถึงนักวิจัยรุ่นใหม่ก็คือก็ขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะครับหางานวิจัยที่เรา สนใจ สร้างความเป็นเลิศให้ได้รวมทั้งต่อมาเนี่ยสร้าง Impact ให้สังคม แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือพยายามสร้างทีมเวิร์กนะครับสร้างทีมที่ช่วยกันทำงานนะครับ ขอบคุณครับ แค่นี้นะครับ ครับ
ขออนุญาต
ครับผม
ขออนุญาตอาจารย์เฉียง
ในห้องเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ ถือได้ค่ะ ถือได้ค่ะหรืออาจารย์มาฝากหนูได้
นี้ได้ไหม
อ๋อได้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  ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
ให้อาจารย์
อันนี้ก็ได้ค่ะเฉียงนี้ดี
อาจารย์เสียงตรงนี้ดีกว่าครับ ได้ไม่ตัวอาจารย์ให้ถอยหลังนิดนึง ตัวอาจารย์ต้องถอยหลังนิดนึงครับผม
หันหน้าไปทางนี้
นี่อาจารย์นี่แหละครับโอเคครับผมได้ เลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อยมา
ขอบคุณนะครับ
จะได้กว้างเพราะตรงนี้มันมี
บังตรงนี้ดึงขึ้นหน่อยดึงที่หน่อยมันบังไม่ดึงขึ้นนิดนึง ไปบังเจน ไม่บัง ไม่เห็นเลยอาจารย์เสียใครไม่รู้ของใครโทษนะคะเดี๋ยวกันก่อน กล้องพี่ไหนวะกล้องอยู่นี่ไม่ต้องได้
ได้นะครับได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ ขออาจารย์แนะนำตัวนะครับแล้วพูดถึง ผลงานของอาจารย์นะครับแล้วก็จะ ให้กำลังใจนักวิจัยรุ่นใหม่ เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์ดรวรพันธ์ภู่สกุลนิรันดร์นะครับ เป็นอาจารย์ประจำจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารหรือคณะ ICT นะครับ จากมหาวิทยาลัยมหิดลครับ ก็ตัวงานวิจัยที่เป็นงานวิจัยเด่นนะครับ จริงๆ เราเน้นการพัฒนานวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์ เพราะฉะนั้นนวัตกรรมของเราเนี่ยครับจะแก้ปัญหาในพวกโจทย์วิจัยจริงจากหลายสาขาวิชานะครับ โดยหลักๆ เราจะเน้นการแก้ปัญหานวัตกรรมทำนวัตกรรมทางด้านการแพทย์นะครับ ด้านเกษตรอัจฉริยะ แล้วก็ด้านอัตลักษณ์บุคคลและอัตลักษณ์สัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นตัวรายละเอียดของงานวิจัยเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เราเน้นที่ประโยชน์จริงที่จะเกิดขึ้นกับสังคมนะครับ เช่นประโยชน์จริงที่จะเกิดกับคนไข้ การทำ telemed นะครับ หรือการทำการรักษาแบบรายบุคคลนะครับ ให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ โดยร่วมมือจากคณะแพทย์หลาย ๆ ที่เลยนะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้กับนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับ ผมเองก็น่าจะเป็นตัวแทนคนหนึ่งได้นะครับสำหรับ การเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่ แล้วก็มาถึงวันนี้นะครับที่เป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ เพราะฉะนั้น แลบวิจัยเราทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นนักวิจัยทุกท่านทำได้นะครับ ขอให้มีกำลังใจแล้วก็สร้างทีมนะครับ เน้นการทำงานเป็นทีม แล้วก็ การแก้ปัญหาจริงนะครับ แล้วเราก็จะทำมันได้สำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เปลี่ยนป้ายดีไหมเปลี่ยนป้ายลากป้าย ขออนุญาตอาจารย์ออกใหม่